ครับองค์นี้นะครับองค์นี้พระกริ่งนะครับพระกริ่งวัดประสาทบุญญาวาสนะกรุงเทพมหานครนะฮะจะสร้างปีพ.ศ. 2506 นะครับ อันนี้วาระการจัดสร้างเนี่ยก็คือเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดปราสาทบุญญาวาสที่ถูกไฟไหม้ไปนะครับ นะทำพิธีเททองหล่อพระเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ 2506 นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาดูฤกษ์กันแล้วว่าเป็นวันมหามงคลเรียกว่า วันมหาสิทธิโชคนะฮะซึ่งเขากล่าวกันว่าโบราณกล่าวว่าเป็นวันดีประกอบกิจการใดๆก็จะสำเร็จลุล่วงได้ทุกประการเจริญด้วยโชคลาภนะครับเจริญด้วยโชคลาภลุล่วงด้วยดีทุกประการจึงเป็นที่มาของชื่อพระกริ่งองค์นี้ฮะพระกริ่งองค์นี้ชื่อว่าพระกริ่งมหาสิทธิโชควัดปราสาทบุญญาวาสนะฮะปี 2506 นะฮะวาระดีอย่างที่กล่าวไปแล้วนะพิธีการจัดสร้างดีมีพระเกจิคณาจารย์หลายร้อยรูปนะฮะร่วมปลุกเสกนะฮะเรียกว่าปลุกเสกกันล้นอุโบสถนะต้องต่อสายสิญจน์ออกมาข้างนอกกันเลยนะครับนะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนะฮะพระทิมวัดช้างให้นะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะฮะเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับจาดจงคงอีหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีนี่มากันหมดนะครับนะฮะร่วมปลุกเสกอันนี้นะครับ นะซึ่งอันนี้พิเศษยังไงเวลาเราดูเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยก็จริงๆก็ใช้เป็นองค์ครูได้นะครับเพราะเนื้อหาเนี่ยมวลสารเนี่ยว่ากันว่าประกอบด้วยพระอาจารย์ทิมเนี่ยนำฉนวนของเตารีด95มาเป็นมวลสารร่วมในการจัดสร้างนะครับแล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยตัว วรรณะนะฮะผิวพรรณขององค์พระเนี่ยใช้ดูเตารีด A ได้เลยเนื้อหาเหมือนเตารีด A เลยนะครับนะฮะส่วนองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับมีหลายพิมพ์นะฮะกิ่งมหาสิทธิโชคเนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับแล้วก็มีโค้ดอุ ต่อโค้ดอุใต้ฐานนะฮะมีตัวอุณโลมนะโค้ดอุณโลมอยู่ใต้ฐานนะครับผิวพรรณวรรณะนี่เตารีด A ชัดๆเลยครับอันนี้สามารถใช้เป็นองค์ครูนะฮะในการดูพระหลวงปู่ทวดได้นะครับซึ่งจะเห็นว่าผิวพรรณวรรณะนี่เหมือนกันเป๊ะนะครับ ทั้งเพจเราเปิดให้เช่าบูชานะฮะตามสภาพนี้เลยนะครับนะฮะ ตามองค์เนี้ยนะฮะสภาพยังสวยอยู่ฟอร์มเต็มอยู่นะฮะ เนื้อหามวลสารนี่กลับเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเปิดให้เช่าบูชาอยู่ที่ 9,800 บาทครับนะฮะสนใจทัก inbox พูดคุยกันครับครับขอบคุณครับ